ได้แกงใส่หน่อไม้อยู่ได้พี่น้อง
กินเมื่อน่ะ
พ่อกินแล้วบ่เฮา
อืม
เห็ดฟางกับหน่อไม้ หาผัก
มันบอก
มีผักบวบล่ะ
มันบอกขายบ่วัดนี่พี่น้อง ซื้อไปเลี้ยงงัวนี่ อ่ะ พี่น้องเอ้ยกินแต่เฮ็ดกินแต่หน่อไม้ชีวิตนี่นะบ่ได้เฮ็ดคือชาวบ้านเขา ชาวบ้านเขาเป็นนอกให้นา
อันนี้เด้ เลี้ยงงัวคาหน่อไม้บ่เก็บเห็ด
เอามันยังนี่คือของยังอีเลยนะ โอ้บ่กินก็ไปของนี่
ของอิด <laughs> ไปแม่ไปปลดมันแม่
อืม มันฉลาดหรือมันโง่ไปยืนกินมัน
เก็บยานางไปแกงหน่อไม้ เห็ดฟางเขาก็ใส่ไปแล้วพี่น้องนี่ เห็ดฟางเก็บมาวันนี้เอาข้าวเบื่อใส่
สูตรสาบุตรเด้อพี่น้อง
บ่ใส่ผงชูรสเด้อแกงหน่อไม้ข่อย
แต่สรุปบอกพี่น้องมื้อนี้
บ่บ่ได้กินชูรสก็บ่ใส่ชูรสบ่ได้ตัวผู้เจ้าได้ มันสิ
ใส่
บวมข้างแข็งได้ เอามาถาดมักบวบฮะ
อ่ะ เนาะ
บัดนี้ใส่ข้าวเบื่อแล้วพี่น้องใส่ผัก
ใส่ฮอทดอกดาวเรืองพร้อมบ่พี่น้อง
หาเว้าทุกที อันนี้ดอกมักบวบพี่น้องอันดอกมักบวบกับยอดมักบวบ กับผักอีตู่แกงใส่ผักอีตู่มีซำนี้ก็ใส่ซำนี้ แซ่บพี่น้อง มาเด้อมากินน้ำกันข้าวเที่ยง
คือเน่าบ่พี่น้องนี่
หน่อไม้ขวดก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดไว้แกงแล้ว คนใส่ลูกโดดสองหน่วย พอปานแกงจืดพุ่นละแกงหน่อไม้ สองผัวเมียนี่ค่ะ กินเผ็ดบ่ได้เด้มักพริก
เป็นโมงเลยพี่น้อง
กินข้าวแล้วนี่เที่ยงละ
เที่ยงบ่
อืมกินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกต่อได้พี่น้องเวียกหลายหลาย อืม โอเคพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง แกงหน่อไม้ใส่เห็ดฟาง ต้มไก่ ใส่ใบส้มพอดี สิงโซดา น้ำแดงมะนาว มื้อนี้ โอ้อันนั้นก็คนขนาดบาเวอร์ก็ดี สูตรพื้นบ้านมื้อนี้มาพี่น้องกินน้ำกัน ว้าย